ต่อกันที่อีกหนึ่งข้อมูลที่มีความสำคัญกับทุกๆคนนะครับเรื่องของประกันภัยโดยเฉพาะประกันภัยพรบวันนี้เราจะทำความเข้าใจกันมากขึ้นว่าพรบมีความสำคัญอย่างไรต้องปฏิบัติอย่างไรถ้าหากไม่ปฏิบัติแล้วจะมีบทลงโทษอย่างไรวันนี้เราจะพูดคุยกับเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับดร.สุทธิพลทวีชัยการตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับท่านเลขาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณนนทกฤษสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับท่านเลขาครับวันนี้รบกวนขอข้อมูลสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของพรบครับท่านครับ ประกันภัย
ครับ ประกัน
ครับประกันภัยพรบนี่ถ้าตามหลักการแล้วเนี่ยความหมายของพรบนี่คืออะไรครับท่าน
ครับก็คือการประกันภัยที่กฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถบังคับให้รถทุกคันต้องจัดให้มีการประกันภัยนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยจากรถ ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดจากรถนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ผู้โดยสารหรือคนเดินถนนนะครับอันนี้ก็จะเป็น เรื่องของประเด็นที่กฎหมายกำหนดไว้
ครับ
นะครับเพราะว่ามันจะมีประโยชน์ก็คือว่า เป็นหลักประกันให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทุพพลภาพหรือเสียชีวิต อันเกิดจากการใช้รถเนี่ยได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างทันท่วงที
ครับ
นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดพอ เกิดอุบัติเหตุต่างๆแล้วเนี่ยแล้วเกิด จะต้องไปรักษาพยาบาลต่างๆเนี่ยก็จะมีระบบที่เราได้พัฒนาร่วมกับทางสมาคมทางบริษัทกลางและสำนักงานคปภ.ที่เรียกว่า e-claim นะครับโรงพยาบาลเขาสามารถที่จะรักษา ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ได้โดยที่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยไม่ต้องสำรองจ่าย
ครับ
ค่ารักษาพยาบาลอันนี้เป็นความร่วมมือกับทางสถานพยาบาลทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นหลักประกันแล้วเงินในกระเป๋าของผู้ประสบภัยจากรถเนี่ยก็จะต้อง
ครับ
ไม่จำเป็นต้องนำมาจ่ายในส่วนของค่ารักษาพยาบาล
ครับ
เพราะว่ามีระบบสินไหมอัตโนมัตินะครับ ซึ่งในส่วนของประกันภัยพรบเนี่ย ในส่วนที่ คนที่จะต้องทำประกันภัยพรบเนี่ย ก็คือคนที่เป็นเจ้าของรถ
ครับ
หรือในกรณีที่มีการเช่าซื้อ ผู้เช่าซื้อก็มีหน้าที่จัดให้มีการทำประกันภัยพรบ
ครับ
นะครับรถนี่รวมหมดเลยนะครับรถทุกประเภท นะครับรถจักรยานยนต์ รถยนต์รถเมล์
ครับ
รถบรรทุก ไม่ว่าจะเป็นรถเก่าหรือรถใหม่
ทุกประเภทต้องทำทั้งหมด
ต้องทำทั้งหมดเลยอันนี้กฎหมายบังคับเลย
ครับ ครับท่านเลขาครับแล้วความคุ้มครองที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าอยากจะให้ท่านอธิบายสั้นๆว่าความคุ้มครองเนี่ยเขาคุ้มครองถึงอะไรบ้างฮะ
นะครับ ครับมันจะมีอยู่2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเป็นค่าเสียหายเบื้องต้น อันนี้หมายความว่าเวลาชนกันบางทีเนี่ยไม่รู้ใครถูกใครผิดใช่ไหมครับ
ครับ
ค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดมีการทำประกันภัยพรบเนี่ยบริษัทประกันภัยเนี่ยจะต้องจ่ายโดยไม่ต้องรอผลการพิสูจน์ว่าใครถูกใครผิด
ครับ
ถ้าเกิดผู้ประสบภัยจากรถทุกคนเนี่ยได้รับการ ประสบอุบัติเหตุเนี่ยทางบริษัทประกันภัยเนี่ยต้องจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นภายใน7วัน
ครับ
นับตั้งแต่วันที่ได้รับเอกสารครบถ้วนมันก็จะมีประกอบด้วยค่ารักษาพยาบาลตามที่จ่ายจริงอันนี้รายละไม่เกิน 30,000 บาท และค่าปลงศพในกรณีเสียชีวิตรวมทั้งค่าชดเชยกรณีสูญเสียอวัยวะอันนี้รายละ 35,000 บาท
อืมครับ
แต่ถ้าหากว่าบาดเจ็บแล้วต่อมาเสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะอันนี้ก็ได้รับสูงสุดไม่เกินรายละ 65,000 บาทอันนี้คือส่วนของค่าเสียหายเบื้องต้น
ครับ ครับ
คราวนี้ต่อมาส่วนที่มันเกินค่าเสียหายเบื้องต้นเนี่ยเขาเรียกว่าค่าสินไหมทดแทน อันนี้จะต้องมีการพิสูจน์ถูกผิดแล้วอันนี้ก็แบ่งเป็นกรณีที่บาดเจ็บก็จะได้รับความคุ้มครองสูงสุดตามพรบไม่เกิน 80,000 บาทซึ่งรวมกับค่าเสียหายเบื้องต้นด้วยนะครับ
ครับครับ
ถ้าเกิดกรณีเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพอย่างถาวร
ครับ
อันนี้ก็ตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 500,000 บาท
ครับ
แล้วแต่กรณีก็รวมกับค่าเสียหายเบื้องต้นด้วยนะครับ
อืมอืม
ถ้าเกิดกรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงอันนี้ได้รับความคุ้มครองตามพรบสูงสุด 500,000 บาทครับซึ่งรวมกับค่าเสียหายเบื้องต้นด้วยครับ
ครับ ครับครับอันนี้คือทั้งหมดสำหรับความคุ้มครองที่ให้คุณผู้ชมได้เข้าใจง่ายๆท่านเลขาครับมีเวลาไม่ถึง1นาทีสั้นๆกับคำถามสุดท้ายถ้าหากว่าไม่ทำไม่มีพรบมีความผิดตามกฎหมายอย่างไรครับท่าน
ใช่ครับ ครับถ้าเป็นเจ้าของรถที่ไม่จัดทำประกันภัยมีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท
ครับ
ประกันก็จะมีโทษ ไม่เกิน 10,000 บาทนะครับถ้ากรณีเป็นเจ้าของรถไม่ทำประกันพรบและนำรถไปใช้อันนี้มีความผิด2กระทงเลยมีโทษปรับไม่เกิน
ครับ
20,000 บาทครับ
ครับ วันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับพรบวันนี้ขอบพระคุณท่านเลขาธิการเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับ
ครับด้วยความยินดีครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกับท่านดร.สุทธิพลทวีชัยการท่านเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนี่คือเรื่องสำคัญที่เราทุกคนต้องปฏิบัติสำหรับประกันภัยพรบอย่างน้อยช่วยเหลือความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือว่าชีวิตก็ตามในเบื้องต้นแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไปด้วยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดในเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ